ตอนนี้เราอยู่กับบอสแอนนะคะทุกคน
ขอบคุณมากนะครับ ทุกคน
ใครนะคะอยากสวยนะคะอยากผิวครีมนุ่มนะคะทักแชทมาเลยจะพาปังโปรตีนผิวสวยจ้า
ตอนนี้กำลังใส่ชุด ยูนิฟอร์ม เพื่อที่จะเข้าไปตรวจ เข้าไปในส่วนของ
นี่นะคะทุกคนแล้วก็
ที่ผลิตนะครับ
นี่นะคะคือโปรตีนสวย โอ้ยสวัสดีค่ะใครสนใจนะคะทักแชทมาได้เลยนะคะทุกคนนี่อันนี้ก็กำลังจะเข้าสู่ไลฟ์ของ
เหมือนของ
เดี๋ยวใครนะคะ ทักแชทมาเลย นี่ตอนนี้เราอยู่กับพี่แอนอรดีนะคะ เราชมกันนะคะว่าแบรนด์ของพี่แอนเป็นยังไง
<laughs> เซ่
ได้
หยุดเซ่เลย
เหมือนเข้าห้องคลอดเลย
ครีมกับนุ่นนะคะทุกคน ทานของก่อนนะคะถ้าสนใจก็
พี่บอย
ได้เลยค่ะที่อยู่ได้ภาษาได้เลยนะคะทักมาสอบถามนะคะไปสอบถามได้นะคะ นี่นะคะบอสของเราเตรียมพร้อมแล้ว
บอสของเราเตรียมพร้อมนะครับ
บอสกำลังจะพาเข้าไปชมความปังนะคะ
ขอบคุณ
เดี๋ยวเราอยู่ไลฟ์ก่อนนะคะ
หยุดไลฟ์
คุณหมอ
อืม อ่า
ค่ะของทีมงานวันนี้ ตื่นเต้นตื่นเต้นทุกขั้นตอนค่ะเพราะว่ามันเป็นแบบ ผลิตภัณฑ์ของเราเอง
มันก็ต้องดีที่สุดเนาะ
ใช่
เราต้องมารู้รายละเอียด
ใช่
อย่างเพื่อที่จะ บอกให้กับลูกค้าฟัง
ใช่ก่อนที่จะเอาออกไปให้กับทุกๆคนได้ทานกันคือมันต้องดี นะคะ
โอเคค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวบรรยากาศข้างใน
ซองกับบอสเข้าไปแล้วนะคะ
บ๊ายบายค่ะอย่าลืมทักแชทมานะคะทุกคน
เนี่ยครับ
ใครเข้ามาด้วย
ไปได้ไหม
เข้าได้เลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเปลี่ยนชุด
ถือก่อนแล้วใส่ชุด
หนูต้องก่อนเพราะหนูใส่ของพี่แอนเนี่ย
เอามาถือให้ เดี๋ยวใส่ชุดก่อนนะพี่บอย
ใช่เพื่อ confirm
เดี๋ยวเรามาลองกาแฟดูก่อน
มาดูนะคะว่าพี่บอยชิมของพี่แอนแล้วพี่บอยจะว่ายังไง โปรตีนของพี่แอน พี่บอยคะเราเหลือ5แก้วค่ะ
<laughs> อิ่มพอดี
บอสอย่าเพิ่งกินหมดเลยอีกห้าแก้ว
แทนเงินข้าว
เป็นยังไงบ้างคะ
คือไม่เลี่ยนครับแล้วก็ไม่น่าจะกินยากไม่น่าจะเบื่อง่าย
อืม
ใช่ไหมคะ
จริงๆสมมติกินเพราะว่าทำงานแล้วเดินทางตลอดไม่ค่อยมีเวลากินข้าวผมก็จะมีโปรตีนอะไรมากินแต่ก็ไม่ค่อยกินเพราะกินยาก
จริงๆอะค่ะ ใช่
อันนี้ก็คือโอเคครับ
ถ้าได้มีเวลา อยู่ด้วยกันก็จะแบบหาอะไรมาให้เสริมอยู่แล้ว แล้วยิ่งถ้ามีออร่าดีเนี่ยมันก็
เราทำงานกลางคืน
ใช่
หนูชอบชื่อแบรนด์มากเลยอะออร่าดีมาจากอะไรอะคะ
ค่ะ
ก็อรดี
ก็ออกมาจากชื่อใช่ค่ะ
ออร่าดี อ๋อ
ออร่าดี
ออร่าดีออร่าดี
อรดี
ออร่าก็คือผิวสวยค่ะ
ตอนนี้คือทั้ง feed TikTok ก็คือพี่แอนยึดครองเขาบอกว่าจากราชินีจาก
อืม
มาสู่ซีว่าที่ CEO 100 ล้าน
อ๋อค่ะเขินนะคะยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่
เป็นยังไงบ้างคะแบบกับผลิตภัณฑ์ตัวแรกที่เราจะวางจำหน่าย
คือตื่นเต้นแล้วก็ ตอนนี้ยังทำตัวไม่ถูกค่ะว่าแบบเอ๊ะแบบยังไงดีแต่ว่าคือตอนนี้ไปหลังเวทีหรือว่าไปหน้าเวทีคือทุกคนจะเห็นผิวแอนอยู่แล้ว
เริ่มถาม
เรียบร้อยแล้วค่ะเริ่มหมดแล้วค่ะ
อ๋อหมดแล้วใช่ไหมคะ ก็จะเห็นผิวก็จะคือเขาจะถามตลอดว่าเราแบบทำอะไรกินอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่จนมาวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบเราอยากจะแนะนำสิ่งที่ดีให้กับทุกคน
เราได้ทดลองเองมาแล้ว
เรา ใช่แล้วเราเชื่อว่ามันดีจริง
ทีแรก ที่แรกจะแบบเป็นคอลลาเจนทั่วไปมันก็
ๆอืมอืม
เบเบใช่ไหมคะสำหรับพี่แอน
แต่อันนี้มันช่วยเรื่องหุ่นด้วยไงคะบางคนก็ถามว่าเออทำอะไรทำไมแบบ
อืม
ดูแลรักษาหุ่นได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีต้องมีตัวช่วยเสริมตรงนี้เข้ามาด้วยใช่ค่ะ
ต่อไปอันนี้รสอะไรคะ
อันนี้เมลอนค่ะ
เมลอน
มันจะชนกันไหมคะ
เอาแบบมันจะชนไหมอ่ะหรือว่าแค่อึกเดียวหรือยังไงแค่จิบ
เออไม่เป็นไรอันนี้
ชิมชิมชิม
แอนชิมเองได้
ชิมหน่อยนึง
ได้ค่ะ
ไหมคะ
มาให้พี่ชิมก่อน
เอ้า
อ๋อ
เอาอย่าเพิ่งแย่งกันนะคะ
ค่ะแย่งกัน
อย่าเพิ่งแย่งกันนะคะ
เดี๋ยวทุกคนจะตกใจ
ไม่พี่ชิมก่อนเดี๋ยวล่า
FC พี่แอนน่ารักมากๆ
ค่ะ
กลัว
เลยอ่ะ
กลัวไอ้นี่
ให้การสนับสนุนเป็นอย่าง
ตอนนี้คือเดินไปไหนก็มีแต่คนทักแบบ รอสมัครตัวแทนนะคะรอสมัครตัวแทนนะคะคือตอนนี้คนสนใจเยอะมากแล้วก็อยากจะบอกว่าสำหรับใครที่อยากจะมาเป็นครอบครัวเดียวกันเนี่ยนะคะก็สามารถ add ไลน์เข้าไปสอบถามได้ที่
แอดออร่าดี
แอดออร่าดีใช่ค่ะหรือว่าจะเป็นข้อมูลต่างๆในเพจด้วยก็ได้นะคะ
พี่บอยเป็นไงบ้างคะตัวเมลอน
โอเคครับ
หอม
เป็นเมลอนจากฝรั่งเศส
อืม
หลักๆก็คือ SOD ช่วยแบบเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำได้เลยค่ะตัวนี้แบบเน้นเรื่องผิวเลย
คือตัวเนี้ยแนะนำให้ผู้สูงอายุทานได้นะคะเมลอน จะเหมาะมาก
ไม่มี ไม่มีน้ำตาลด้วยไม่ต้องกลัวเรื่องแบบไปอุดตัน
พี่แม่แม่ก็คงชอบ
ใช่เนาะ หนูคิดว่าเขาคงจะติดใจ
ใช่ค่ะ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี
สตรอเบอรี่
basic basic อันนี้ก็สำหรับสาว
เด็กๆได้
ๆได้
ครับ
ได้มีกลูตาไทโอนมีคอลลาเจนไดเปปไทด์
ใดๆก็คือทานง่ายค่ะ แล้วก็อร่อย
ทานกับน้ำเย็นได้เลย
อืม
หอมเนาะ
เหมือนขนม
เราแบบเรายืนอยู่ข้างๆอยู่โอ๊ยทำไมหอมจังเลยอ่ะ
ปกติกินขนมเหรอคะ อ๋อ
พี่บอยบอกสามแก้วแล้วนะ
มันอิ่มจริงๆนะคะ
หิวด้วยตอนนี้
ใช่
คือกินแทนแบบ
มื้ออาหารได้
กินแทนการทานขนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางคนกลัวอ้วนบางคนอยู่ในช่วงที่ควบคุมน้ำหนักอยู่อะไรเงี้ยมันก็สามารถที่จะช่วยได้
โอเคค่ะต่อไปโกโก้ค่ะพี่แอน
ได้
โกโก้เดี๋ยวพี่ชิมโกโก้
มี มีห้ารสชาติ
อะไรกัน พี่บอยหิวข้าวหรือเปล่า
เขาบอกโกโก้เฮ็ดให้อารมณ์ดีนี่แม่นบ่ครับ ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะใช่
ใช่ค่ะโอ้ขอกระดาษ
โกโก้ทำให้อารมณ์
ขอกระดาษหน่อยค่ะ
คือมันกะ สิดีสำหรับเฮ้าหอมเนาะที่เป็นนักร้องทำงานกลางคืนนะครับเวลากินเวลานอนก็จะไม่ค่อยปกติเท่าไหร่
ใช่
กินนอนไม่เป็นเวลานะฮะแล้วก็ศิลปินเนี่ยคือการดูแลตัวเองมันก็จะเป็นระเบียบวินัยที่ศิลปินทุกคนต้อง พึงกระทำด้วยนะครับการดูแลตัวเองสำคัญกับ
คือ ใช่
สำคัญมากๆ50-50เลยกับผลงาน
จากปกติที่ดูแลอยู่แล้วแต่ถ้าเราเป็นศิลปินที่จะต้องพบปะกับทุกคนคือต้องดูแลเพิ่มขึ้นมาอีก
เราต้อง ครับ เวลาเจอทุกคนเนี่ยครับเจอสาธารณะเนี่ยก็ต้องสดชื่นตลอดขึ้นเวทีก็ต้อง
ใช่ค่ะ
พาทุกคนสนุกได้
หนูแบบเป็น FC ตัวยงเลยค่ะ
อ่ามันจะชนกันไหมคะไม่ชนหรอกเนาะ
ชิมนิดนึงค่ะจิบจิบนิดนึง ความโกโก้สารสกัดนำเข้าทุก
หนูอยากชิมอ่ะ
ล่าสุดอดใจไม่ไหว
หนูอยากชิม
เออ ว้าวไหม สีละล้านสองไหมคะพี่แอนปีนี้
แต่จริงๆไม่ว่าจะเป็นแบบอาชีพศิลปินหรืออาชีพอื่นๆนะครับทุกคนต้องดูดีหมดถ้าดูดีแล้วมันก็ทำอะไรก็ดีใช่ไหมครับแม่ค้านี่กัน
ถาม
ดูดีสดใสแบบ ใช่ไหมครับผิวดีหน้าตาดีอะไรประมาณนี้ก็จะขายของดี
ใช่ใช่ค่ะ
เรียกว่าต้องรู้จักดูแลตัวเอง
เออ
อืม
ก็โอเคค่ะเดี๋ยวจะฝากพี่แอนพี่แอนอยากฝากอะไรกับคนที่แบบว่า อยากจะลองผลิตภัณฑ์ของพี่แอนอย่างนี้ดีกว่า
ฝากสำหรับคนที่รอสนับสนุนแล้วก็รอติดตามผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ซึ่งแอนได้เกริ่นไปหลายๆครั้งไปแล้ว แล้วก็หลายๆคนก็ได้ เป็นตัวแทนไปแล้วด้วย แล้วก็รอสนับสนุนอยู่นะคะ รอวันเปิดตัวกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช
ผ่ลิตภัณฑ์ออร่าดีคือแอนตั้งใจทำมากๆ แล้วก็อยากจะให้ทุกคน ได้รับสิ่งดีๆจากผลิตภัณฑ์